อร่อยสารวันขาลอยขาลอยแล้วกะแขนลอยน้ำเน
โอ้ย แต่ขาลอยกูก็ย่างยากยังพักกูแขนลอยอีกอยู่
<laughs> ป้าดแม่ยกใจเกินร้อยใส่ฮอนเสียลูกไม้
บ่ว่าแล้ว
ตัดเท่าไหร่ล่ะคะนี่
เศร้ามา
แม่ยกจังไดมาบอสปอร์ตเท
เอามัน ตัดบ่ได้ได้ล่ะ
เป็นหยัง
จงเงินไปทุ่มลูก
ลูกปูสาดไว้ใส่ล่ะคะ
เอา กูถามก็เด้อ
โทษถาม
เอาน้ำ
ไม่อย่างเยย
อันใหญ่ลืมเอาโทรศัพท์มา
ว่าจะเป็นมึงบ่เตรียมพร้อมเนาะดอน
ให้โจโทษซะ
พ่อก็ได้ดอกลูกเจ้าของ
เอาไม่ลูกอยู่ตีอยู่ใจเกินร้อย
เอ้ย มันสิหน่อยคน
หลายตี
รถบาสสีขั้นหัน เมนเบิด
ลูกเจ้าตี
ลูกผู้อื่น ฮัลโหล
อุ้ยมาหาไปแท้
น้องโมดบ่ลูก
อุ้ยแม่หักพระเอกโมด
แม่น้ำแม่ลูกแม่น้ำแม่น้ำบ้านโน้นสะเบงคุ้มวัดหันแม่ลูก อันนี้เบอร์ไม่ตัวเบอร์เก่าทั่วไปย่ำไดลูกบ่รับจักเทีย โอ้บักหลาข้านอนเว้น แม่นบอกว่าแม่นสร้างแม่บ่เนาะ มือนี่แม่มีแนวมาฝากน้องโมดพร้อมเด้ เป็นผ้าปิดจมูก ได้ข่าวว่าบักหลาไปเฮ็ดปากกระจับมางับกับบ่ได้วะติลูก แม่ย่านยุงบินเข่าสันดอก น้องโมดกินข้าวไปละลูก ได้ยินเสียงแม่กะอิ่มแล้ววะติ โอ้ สิบ่หากติมาอิ่มคักแท้ น้องโมด แม่มีแนวสิสะไพบักหลาน้ำเด เงินบักหลาโอนไปแม่เฮ็ดมาไล่สองพันมันกะสิขาดอยู่เด้อมือนี่ประมาณสองร้อยสี่สิบ
เอาเอาเงินเขาไปหยังบัดนี้
แกซื้อบัตรกูกับบึ้งหันดี บักหลาอย่าออกเดือกเด้อ
ไม่หยังล่ะบัดเนี่ย
กูซื้อเรากินเบิดก่อนเด้ น้องมอด มีเงินใส่บ่ล่ะลูกช่วงนี้
ป้าสิโอนให้เขาบ่เธอ
แม่ว่าสิยืม
โอ้ย
อีหยังก็ลูก สัญญาณบดีเอาบ้านขามเลี้ยงคือสิสัญญาณบดีเดี๋ยวนี้ สายรูดแล้ว
เพราะว่าตาหลุดแล้วโทษถามยืมเงินแม่นกูดิบี้โทรศัพท์ขามกำแพงวัดผู้แล้ว
เอากระโทษยืมเงินในสัญญาณบดีรถตีดอน
ว้ายไปสิไปรับมึงก็สร้างว่าวแท้
สมพอกูโทรหาแม่นิ่มเพิ่นบ่ค่อยรับโทรศัพท์ เพิ่นย่านกูโทรไปยืมเงิน ปูปูทับศาสตร์เพิ่น
เฮ็ดได อาปูทับศาจังได้เพิ่นกะบาตัวนาม
เอาจะเป็นปึกเนาะดอน
แบบไหนล่ะ
เตะศาสตร์เพิ่นออกก้อนบ่เป็นตี
เอาเตะออกแล้วเพิ่นมาทีหลังมึงสิตอบเพิ่นว่าจังได
เอาเฮากับว่าเด็กน้อยคอนว้อยง่ายเขาสิตั้งเวทีกับว่าสิ
เอาจังสั้นตี
เออกูเฮ็ดดูขันผู้ใดจ้างปูศาสตร์บ่ได้มองกูเตะหิมโลด เอาซื้อนี่เลยระดับสายตา
เอามองนี่ดิอ่ะเอามองนี่ละอย่าปูนาหลายแม่ยกทั้งย่างตลาดเพิ่นบ่ค่อยมักนา
เออ
เพิ่นสิย่างไม่เองหรอก
มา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  ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องหูบอ
กะฮักคือกันล่ะเนาะ
หักเมมสูงปะนั่น
อย่าเป่าเด้อสูทุกวงเงินก่อน
ไม่ยังอ่ะ เอา
เอา
ตาบอดด้วยน่ะ
เอา ไม่หยังก่อ
ตาบอด
ตาบอดจังไรจังแลนลงมาจังสัน
กูได้กินเงินเนาะ
เอาหันกินเงินนี่เห็นหงเลยตี
แมน
ขอบคุณแม่นาค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อวานไปล่ำอยู่บ้านตูนคิดหอดแก้วอีเมอำล้ำอำลำอยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่นานะคะเอ๊ว่าลูกไผ่คือแม่เฒ่าแม่ยาดิเนาะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย่าย่าย่าเนาะ เป็นย่าเนาะโอ้ยเพราะว่ากูมักลูกไส้เพื่อนนี่ละ
มีมาแน่ได้ละก็เว้าอยู่หัน
ลูกไผ่จังไรมาเถ่าก็ยาแท้ยี่ปอบ
กูคืดยากน้ำเพื่อนอยู่น้ำ
ปัดห้าเพื่อนเอิญไปเอาเงินผู้สูงอายุไม่ยาสิบ่ได้จูงลูกไผ่ผุดติไปเอาเงิน
อันนั้นบ่ปันใดดอกย่ำสมมากันนี่ตี
เป็นยัง
กูย่านให้ลูกไผ่สมมายาโอยาสมมาลูกไผ่อยู่
ตูต้องออกไม่บ่นี่
ว่าแล้ว
ดิ
มาขายลูกโป่งบ่ละ
ลูกโป่งจังไรหมอลำนั่นนี่แม่
มาลำมาลำ
หมอลำ
เออ
หมอลำจังไหนมาห่างแท้
เจ้าคือกล้าวางสัน
เป็นหยัง
ผู้สวยบ้านนี่ตัว
โอ้ยอย่าว่าเจ้าของสวยถอมึงแย่งแวนบานใดจังว่าเจ้าของสวย
ทุกบานเลย
กูอยากไปน้ำทูบทีมให้หมอลำใจเกินร้อยนี่บ่ลูก
หมอลำก่อนจ้ะ
เอา หมอลำก่อนจังไหนลูกคณะใจเกินร้อยแม่นี่ลูก
ใจเกินหยังกะสร้างเราอยากมาล่ำกะสิล่ำบ่ได้สันบ่ได้นี่
เอา
ก็ฟังหมอลำก่อนไปก่อนตัว
เอาหมอลำจังไหนจังบ่มีหันมาหาขึ้นน้ำผู้อื่นบัดนี้เอา
กะล่ำได้ดอกแม่ก็ได้
มีงานจากเทียบละถุงมาไงคักแท้หญิง
โอ้หัวเอาอันไปสีเขาห้องกะมา
หมอ หมอลำจังไหนจังสิได้ไปสีขาว
น้ำบ่ได้ล่ำก็ไปสีตัว
เอาสันเศร้าล่ำเฝ้าเร็ว
เออ
ล่ำกับ
น้องโมดสิออกมาแล้วดิ
ล่ำกับไหวคู่ก่อนได้ไหม
อีหยังเกาะ
ไหวคู่
สิตายติเป็นหยังจังว่าไหวมาแต่เฮียน
คือบ่ฟังมาแต่เฮียนสนะหมอลำนั่น
สิเห็นหน้าลูกติเนาะ
ไปมาแต่เฮียนมันสิน้ำรักษาติ
เอาสันเฝ้าไหวเฝ้าเร็ว เพิ่นมีมวยบ่รอน
หมอไม่แต่หมอลำนะ
คือบ่เห็นห่านมวย
กูกะว่าอยู่
รอน หมอลำไหวคู่มวย
เป็นตาอยู่บ่
สมพ่อไม่ได้ไปหาสีเขา รับขืนสิว่า
เว้ยเว้ยน้ำน้ำมึงเป็นหยังน้ำมึงเป็นหยัง
ตอนวัดตีกัน
พอตีกัน
วัดตีกันก็ถึงเต็ม
ก็ละ
เกี่ยวกูย่างบ่
อันนี้เกี่ยวมึงบ่ยั่งซ้ำน้ำ อ่าไม่กันนะโอ้ยเหลือแต่ฟัน
โอ้ยหาจังสันจังเหล่น
อีห่ามึงเอ้ยมุงนี่เข้าไปลองน้ำซี่ถิ่มตะโหลดแล้ว
กูกลับไปงุ้มน้ำซี่แหละขึ้นมาว่าไม่เนี่ย
ก้นหัวบ่ล่ะ
ว่าปันใด ว่าบ่หัวกับเบิ่งเอาเพียงแต่โลกบ้านเจ้าของอ่ะ ให้ผู้อื่นมามาหัวคักหัวแน่แท้ ห่วย
ผู้ใดเตะปากกูบ้างหาหนาว
หนู
ตีนไผ่
ตีนหนูจ้ะ
เฮ็ดหยัง
วายคู่แม่แม่
ป้าดเสื้อไหวคู่กับซ้ำนี่เสื้อมึงล่ำขืนมุกกูสิบ่ได้เส้นใบตายพุตตี้
นี่แม่ก็ได้เนาะ
อันบ่ต้องวายดอกล่ำเลยลูก
ตามโหลดเนาะ
จ้า
อาเป่าแค่
ตำรวจนี่ทำนองหยังเฮ้อ
อุบล
โอ้เสียงแค้นมาเนียนคักแท้
บ่ว่าแล้ว
โอ้ละน้อง
พี่หมอลำน่ะ
แม่ได้ยินเสียงแค้นบ่ได้ใจมันห่าว
เจ้าของคือหมอลำผีฝ่า
กระป่วยทำไมกูสิปัว
ปัวผู้มาน้ำกันนั่น
ปากดีเด้อชู
อันนี้เขาก็เศร้า
โอ้โอ้โอ้ละเนาะ
เอาอย่าเบิ่งอย่าเบิ่งอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า กูลืมเหลือเบิ่งผ่าพันข้อกู
แม่ง
มาคือพาธุดงค์เทศนก มาหาให้คือกูแท้
อ่ะมืออื่นไปล้ำ
พากัน
ทาคันโทษมึงกะย่างเอาซะเป็นหยังละสิอีปอบ
เอาจังสั้นตี
อืม
เอาสีขาวนั่นมาให้มันห่อนี่จ่ามันแล้วซ้ำซา
ผาดีพร้อมดิ
อืมสีเล็กไก่ยาก
เอาล่ำลูกล่ำล่ำจะไปซ่าเล่า
งามสนอกก็ได้ทัว
เอาละบัดนี้ขึ้นมายกแหลกแหกหมานตามหลักธรรมดาของหมอลองหมอลำต้องไหวอ้อย่อคู่เฮ็ดตามพอกอตามคู่บัดนี้ไหวอ้อย่อคู่ลงไปแล้วคุณแม่เพิ่นกะว่ามาต้องไหวอีกดอกพนาเห็นไหนบัดนี้ก็เลยสิขอเว้านำพอนำแม่น้ำพี่น้ำน้องเบิดสุขู่
เขาหน้าป่าน้ำ
เฮ็ดอยู่ทงหนึ่ง
สุคนที่มานั่งกัน
ได้ข่าวหลายปัน
มานั่งฟังหมอลำกันในมือนี้ถือว่าเป็นมือดีวันดี
ปีนี้หมามันก็อย่างนี่ ได้เข้าสองร้อยถุงปุ๋ยพุ่น
ขึ้นเล่าแล้วบ่
หมอลำได้มา
เรียบร้อยแล้ว
ข่อยบ่ทันแล้ว
ลำ เออขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
เอาคือบ่แล้ว
เอารถเกี่ยว
ทั้งผู้ยิ่ง
มันบ่แหงบัดนี้ข่อยกระตากยายเต็มทางลาดยาง
ทั้งผู้ชายเข้ามาทางตากยาย สวนเนี่ยยางยามหมอลำลำเม
เอาหมูเมียถามข่าวกันอีดอนนี่อยู่บ้านขามเลี้ยงนี่สร้อยไม่ไงนี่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 ยับขึ้นไปทางนี่นี่เม
ไทยเฮียนแม่นิ่มตัวทั้งนั้น
กูซี่ไปทางไหนวะ กูหลงบ้าน
ปูน ทอเฮียนสูงสูงแมนบอก
ฮะ
นั่น
อันทอยเงี้ยหนูสูงนี่กูเฮ็ดไว้ถามมึงตัว
นี่
ถามข่าวกันแม่อยู่โน่นสะเบงอีนี่อยู่บ้านขามเลี้ยงบ่ได้พอกันจักเทียเฮ็ดหน้าท้องเดียวได้เขาตั้งว่าสองร้อยปุ๋ยแม่
บาด
แม่เอารถเกี่ยวว่าหันแล้ว
มันไปจมเอาฟอนของหน้าผู้อื่นมานำมันก็แม่นแล้ว
แม่เอารถเกี่ยวว่าทันแล้วเกี่ยวแล้วจังเลยจังว่าเปียกแม่ดอนแม่ก็เอามาตากยายเต็มทางลาดยางไว้อยู่สันดิ
คือว่าจูดกวดเอาคอตอกแตกโลดคันปึกปานนั้นนะ สิไปตากยายใส่ทางเขาเฮ็ดให้ถนนน่ะเขาเฮ็ดให้รถแลนคุณแม่จ๋ามันเฮ็ดให้ตากเข่า
เป็นบ้า เอากูก็บ่ได้ตากเบิดปีปานนั้นได้ละแล่นหลีกเอาบ่เป็นตี้
เอาหามันต่ำกันเด้
เอาตามกันกระท่อเอิ้นประกันเป็นหยังเฮ็ดไว้สเต็กยังเฮ็ดไว้ว่าใส่บริการแหม่
ผู้ได้มันจะอยากเก็บอยากใส่เงินประกันอยู่หัน เจ้าก็ได้
คันหัวว่าสิเหยียบเขารถล่มกระโตนออกจากรถให้รถล่มเอาเองบ่เป็นตี้
แม่ยังนั่น
แม่งดอน
วันขี่กระยื้อขึ้นที่ฉันดอก นางฟังหมอลำนางซื่อๆยะสสวนหมอลำเขาหลงก่อนลำนั่นน่ะ
บ่ละ บ่ให้สวน
จ้า
ให้เฮ็ดจังได
นั่งซื่อๆไปฟังเขายายเม็ดยายก่อนไปสะก่อน
ให้อยู่ซื่อๆ
จ้า
กะบอกหมู่แม่ตัวหมู่แม่บ่เคยฟังลำแค้นจักเทีย
ตอนนายเนาะไปนอนอยู่ใส่อ่อนปวกขึ้นหัวติคือเป็นสันเอาเป่า
เอาให้เฮ็ดหยังก่อ
นั่งอยู่ซื่อๆ
แม่นวานได้ไรก่อนลำนี้มีมาหลายอย่างละวงอย่างกะสร้างอีนางในเรียบร้อยเบิดเกียงสู่อันลำวงลางนี่ว่านั่นเตยคงลำคงไม่ต้องกงเสียงคุยหยาดมาสุยคนคนผลออกมาแมนเด้ออายก่อนลำมาแข่งไม่ต้องแข่งดอกอายแข่งในเถื่อเดียวก่อนได้เพจข้ามันก่อนได้เหี่ยวสาดดามาเลยอาจังหวะโมกโศกโซนมาโดนเลวลำวงแก้วลำวงขาสาอย่างให้จริง แม่ อีแม่ อีแม่จ๋า
ไม่หยัง
ผู้เจ้านางเบิ้งหยัง
กับมึงก็ต้องบอกโมตู่อยู่ซื่อๆแหม
มันว่าแม่นซื้อจังซาน
ซื้อจังไหน
เอากันถ่าเอาเงินก่อน
เอาพี่น้องกูมึงก็ได้น้ำพี่น้องมึงทุกกูก็บ่ได้
ขอบคุณค่ะ นี่แน่ พี่ส่วนกูเล่นตาไฮโลเมื่อในเกิดเบิดเงินมาหน่อย ไม่เงี้ยย่อมนุษย์สเบก
ไปเรียนดูๆเป็นหยังบ่ฮู้จักติว่าเรามีรีโมทหั่น
มีนวลน้องอุ้มทั้งในอีกบักปลอมนี่ก็ได้ เนี่ยหอดใส่บูบานนี่
บ่ให้นั่งอยู่ซื่อๆให้เฮ็ดจังไดลูก
ฮะ
ยายเม็ดยายหน่วยเรียกใส่หมูแม่เฮ็ดหยัง
กะฟ้านใส่หมอลำสันตัว
เอา ฟ้อนใส่จังไดสูบ่ยาวจักเทีย
เอาให้เงาพุ่นตีแล้วนี่
ยาวผุดต้นจักสิได้ฟ้อนใส่หมอลำ
เออเอาเงาสัน
ฟ้อนใส่หมอลำ
กาแฟหมอลำ
เออ
ยาว
เงาเงา
เออเดีย
จังสิมันเป็นฟ้อนใส่
มันเป็นตาฟ้อน
นี่ล่ะเพิ่นว่า ลำบ่ฟ้อนซ้ำกินปนบ่มีผักตั้งแต่คนขาหักเข็ดกันกันยังเดา สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองพ้นกินเหล้าแล้วกับฟ้อนผู้ใดมวนผู้นั้นฟ้อนการตะเวนการต่ออายุก็กันในมันเศร้าเศร้านี่ ฟ้อนยังไงมาฟ้อนจังสี่บาทนี่
เอาผู้ใดสันบอกมุกูฟอดใส่หมอลำเมีย
เอาใส่มันว่าแม่นใส่จังสี่
ไม่อย่าง
สิมาฟ้อนให้มันข่อยจังสี่ข่อยสิล่ำได้หรือ
เอาขัดฟอดอยู่ตารางมันสิถือกหมอลำติเนาะ
ไม่ให้มันถึกหนูได้แม่จ๋าให้มันถึกจังหวะก่อนล่ำการล่ำเขานั่นแหม่
มันถือกจังหวะ
จ้า
ว่าหันบ่ถือก
ถึกอยู่มันถึกหนูพุ่นน่ะ ไปฟ้อนอยู่หมองเจ้าของนั่งตารางพุ่นน่ะ
ฟ้อนใส่
หมองมุเจ้านั่งตารางพุ่นตัว ที่มาฟ้อนใส่หมอลำเทิงห่านจังไหน
อีดอน หมอลำบอกไปฟ้อนตาราง
นายคักเนาะ
เอามาคือยากแท้สู
ฟ้อนอยู่เทิงหันมันถือเขา
พ่อป่านบอกอันเคยไปฟังหมอลำแมนบอ ไปลำมาสองหันสามหัน บ่บ่เคย
กูลง
<laughs>
มุมใด
แล้วลงไปข้างอีกบานหนึ่งเว้ย
มาตัวนั้นฉันบอกกูแล้วมาฟอดตาราง
มันไม่เป็นล่างบุญ
ร่างใส่
มองว่าเจ้านางนี่แหม่
โอ้ยมึงอย่าหยอเถอะอีหากินใส่มึงเอ้ย
เว้ย
แต่ว่าหยอกูก็ขี้เดียดอยู่
นั่น
ขึ้นมาน้ำขึ้นมามึงบ่เหลือตัวหมอ
ก็มูเจ้าปึกนั่นน่ะ
มึงบ่เหลือตัวหมอลำที่ขึ้นมา
เดี๋ยวตนหยังหมอลำเดี๋ยวตนพวกกูหามองคืนนี่เป็นหยัง โอ้เอาเงิน <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำ เอามึงลงหันคือได้กูลงกูที่ได้คือมึงบ่
บ่ได้ดอก <laughs> เบิดแล้ว
อ้าวเนาะ
ขึ้นมาเถอะ
ได้ ขึ้นมา ยาวยาว มึงอย่าเอานั่นคาบเล็กเด้อ มันจะเป็นบาดทะยัก
กูก็เงินอยู่ดอก
เงือดหยัง
จอมมาแต่บ่มีเงินบ่มีเงินแล้วบางปีได้ก็เฮ็ดเวทีสูงว่าสั่นจักว่าเอามาแต่ใส่เหล็กหั่น
มึงอย่าไปเงือด
หยัง
ร้านอยู่ในทาขอนย่างนี่เส้นทุกร้านแล้วเล็กอ่ะ อุ้ย
บ่ดึงเอากูทำไม
ฮะ ดึง
ดึง แขนกูอยู่พี่
จักจัก
โอ้
จักหลักกูเหลียวเบิ่งมันซ้ำกันนะโลด
ปึกซ้ำๆกันเนาะจังได้มาน้ำกันสองเถ่านี่บัดใด
จนว่ากูจุก
ยังมึงคือบ่ายหี
ว่าบ่ายจังไหนเหล็กงัดไข่หีกูอีปอบ
แม่ก็ได้
เอาใส่ก็ลูก
เนี่ยมองมุเจ้านั่งเนี่ย
เอานี่
จ้า
เอายาวบัดที่นี่ถือแล้ว
เออ
หอนสิล่ำไปแน่ก็มีแนวมากวน เอาบัดนี้สิเอาลำนิทาน
อ้าวเดี๋ยว
เศร้า
เดี๋ยว
อ๋อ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 
มันเป็นตะเลียโตนแท้ดอนมักกูสิพาไปแจ้งความ
บ่ต้องไป
มึงเก็บตี
กูมีแหง งาม
ไม่หยัง
กูที่เศร้าเบิงหมอลำใจเกินร้อยแล้ว
มึงสิไปใส่
เบิ่งหนังตะลุงตี
บอ
เบิ่งหยัง
กูสิไปเบิงหมอลำแคน
เอามันดีปะนั่นตี
จักดีบ่ดีแล้วกูบ่อยากออกแล้ว
ตาบอดได้หันไหม
บอดกระซังแล้วมันแม่นให้ก็หยังผู้เนาะ
แม่นคักตี
แม่น
เอากูเป็นหนี้มึงจากบาทเถอะ
พันสอง
ค่าอย่าง
ค่าเลข
จักงวดแล้ว
นี่ละงวดที่สี่ถ้ากูจำบ่ผิด
มึงอยากได้เงินบ่
ว่าก็อยากได้ต้องเงินกูว่าไปทั่ว
มีขอแลกเปลี่ยน
แลกหยังอีก
เปลี่ยนหมองกันยืน
เอาขั้นกูบ่เปลี่ยน
กูบ่ใจ
โอ้กูเปลี่ยนซะนะ
ลา มังหันซิ่งระดับใดลูก
หกจ้า
แม่ขอระดับสิบ
สิบจ้า สิบสิบ
ปาสีได้บ่
ซื้อนี่ เอาเลยลูกนี่ละซื้อนี่ละ อ้าว วับ วับ วับตามมึงไง
ไม่หยัง
กองให้ไปไหนกับบ่เดา
ว่าเด้าดอก
ไม่หยัง
ว่าเด้ากระเทยเท่า เอาแล้วเจ้าแม่นบ่
บ่เดากระเทยเท่า
แม่น
อีมึงเดาอยู่หันน่ะ
ไปยัง
ว่ามันเกิดพร้อมพ่อมึงผุนตี
ไปเห็นงู
ใจสิเปียแล้วหากินแม่มึงเลยลงไปหาพองผม
โอ้ย ฟ้าวเลย
ไม่หยัง ไม่หยังล่ะ
บ่ได้ดอกเด้อนี่หัน
คือวางสัน
ก็จะได้ไปแจ้งตำรวจเอาโลด
ไปแจ้งจังไดกูขายใต้ดินแม่ เว่าแต่เหลือตนกูเนาะ
ขายกี่โปมติ
โอ้ยเลขปากคากินหัวมึง
วันกี่โปม
ที่กู
ละ
จ้ะ
เอานิทานเอานิทาน
นี่ท่าน
เออเอาคูโลนั่งอัว
กูรู้นางอ้ว
แม่มากหมองจูดบังไฟเห็นไหมลูก
นางอ้วจังได้สิไปจูดบังไฟหันนี่
เอาเพิ่นไปเล่นน้ำผาแดง
เอาจังไดวะ
คูลูกเป็นยามผาแดงเพิ่นไปแข่งบังไฟกันอยู่เมือง สีทนมโนล่าพุ่นไหม
ตี
เออ
เอาสันเงา เอาได้แม่เด็กมาพอนี่ปันนี่ได้ยินหยังได้ยินวอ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 นห้องวอนวอนห้องเสียงหมูนังนี่คือจังเสียงคนล้วนมาคู่หานางหัวหัวใจเต่าคู่รู้อ่อนในงานลัดเล่งเอาหาว่าคู่ปางตั้งปากเอาไอ้ยิงหากันสัญญาหักต่อกันเอาไว้มันดาไทยสิ่งตั้งเรื่องเก่ามอยเอาน้ำเต้าเลยนี่นับตั้งแต่โอนันนาโอนันนานันนานันนาโอนันนานันนานันนาพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นกันจังสี่เจ้ามันถูฟังหันนันเด้อนั่นแล้วนั่นนะจักกะเรื่องถึงเรื่องฟ้าแดงยำแรงมาคำขึ้นยืนเปิดยืนน้ำมันเพ้อปะบะน้ำนั่งแก้วไอ้ได้ยินข่าวนี่ว่าน้องนั่งน่ะไปไอ้คำโอนั่นแล้วนั่นนะพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นกันจังสี่เจ้ามันสูฟังหันนันเด้อนั่นแล้วนั่นนะจักกะเรื่องถึงเวจันมีบาคานแมนที่ล้นนางปองเป็นเขาได้เอาน้องนางลาบโนลาเป็นโคอยู่สืบสั่งเมืองมันต่อมาเพิ่นซึกแตกบ้านเขาสู้เพ่งกันพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นกันจังสี่เจ้ามันสูฟังหันนั่นแล้วนั่นนะจักกะเรื่องถึงเรื่องน้ำมาที่บุตรีนางเมืองน้ำมาที่หนีบานพระนครลองกับเมียบ้านดันฟ้าโอนั่นนานั่นนานั่นนาโอนั่นนานั่นเด้อนั่นนาพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นกันจังสี่เจ้ามันสูฟังหันนั่นเด้อ
ไปครับ พระเวท โอ๊ย
ยังแม่
ก่อนล่ำแม่มาจากไหนเดี๋ยวนี้ถามหาแต่พ่อกับแม่ ขัดคิดฮอดเพิ่นหลายมึงเป็นหยังจังบ่เอาใส่รถมาน้ำ
ขี้ข้านพาไปเงียวนี่ล่ะ
โอ๊ยมันบ่แม่นดอกกูว่าหมอลำบ่ได้ก่อนลำคักๆจักเป็นหยังมิแต่หันนันเด้อหันนันนาพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่จ๋าเว้าสู่ฟังอยู่
อุ้ยได้โพด มันกำลัง
บ่แม่นสามหน้ากระดาษ เอ สี่ ผุนตี
โอ้ยแม่กระไรมันกำลังสีสิ่งนั่นนี่แม่
มึงสิซิ่งบัดใดบัดเขาเตยล่าผุนบอก
บ่อันหลังจากนั้นเด้อนั่นน่ะลงไปนี่ก็สีสิ่งเลยบัด
โอ้ยบ่แม่นดอก
เอาเอาจังสี่แม่ว่า
จากน้อยล่ำใหม่
บ่
ล่ำแบบไหม
แบบได้อีก
ล่ำแบบล่ำสุดสะเนียนม้วนๆนั่นน่ะว่าดีๆเด้อปีหน้าแม่เสียดกฐินหาผู้เฒ่าแม่สิจ้าง
จ้าง
จ้าง
กฐินหาผู้เฒ่าจีจ้างซุ่มหนูเนี่ย
ว่าแมนว่าว่ามันมวนลูก
อาสุสเนียนสุสเนียน
เสนียนวันยาพรเด้อลูก
โอ้ย กูได้ปนคอนกรีตหาเอา
แม่นวานได้ไรทุกมือนี้ต่างเก่าเหลือหลายพวกผู้ใส่ก็เหลือหน่อยคักแนมเหลือนั่นเด้อและตั้งแต่เพศแม่นาทางดังเป๋นอกจากหันเขาก็กลายเป็นเก๋เป็นกระเทยส่วนหนึ่งต้องไก่ครึ่งวัดเบิงเปอร์เซ็นต์ตามแต่เห็นน้ำหมอลำมูมาเป็นคู่เกกึ่งเจ้าของบ่ได้ยินเสียงของเดาเด่นเทเทมชานี้อย่าไว้ใจแฟนมากเดี๋ยวท่านหากต้องมานั่งเสียใจ ผัวเธอนั่นไปเอาผัวใหม่ละวางไว้เถิดแม่คนดีในตอนนี้นายกมนตรีผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีเคยขึ้นไปนั่งยังนั่นละยังแต่ไผละพี่น้องซุ่มเจ้าขีดหาปากแน่เด้อปากแน่เด้อแม่ป้าสมัยสิมาข้าแม่ลุงล้อลาออกจากตำแหน่งบ่ต้องหาคู่แข่งให้มันอยากซะเลยเอากระเทยไปเป็นคือสิมวนฝ่าของหวนกำไฟน้องคายพวกผู้ชายเขานิยมทั้งดากเบ้าเกินมาฉันนี่ก็คิดอยากน้ำเขาคือกันผู้ใดอยากสี่ฉันขอเสียงแน่เพียง
ซอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่
โอ้ย เย่านกแต่แต่
ไม่เอา
หมอลำซิ่งสอยตายดับแนวเบิดแล้ว
มันก็ว่าคือผีบ้านะดอนบ่เอานกแต่แต่เสียวนกหยัง
แต่ตีแต่แหลกก็ว่าโหลดแม่
โอ้ย ในวัดในวัด
มันมีอยู่ตีนกแนวนั้น
จักแล้ว แต่แต่แต่ยังมีเนาะ
นกหยังก็ได้แต่ว่าอย่าเอาแต่แต่
เอาตัวเดียวกันนี่ละ
เอาตามใจมึงใส่กันหาพ่อก็ได้
เปล่าคือผีบ้าใส่กูเปลวนกอื่นขัดกูว่านกน้อยอยู่เลยพ่อนแล้วสิบินขึ้นตีอีปอบ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
เตรียมแลนเด้อ
อืม
นกแต่แต่บินความรัฐสภา คันได้นายกผู้ใหม่เขามาคอยสิแก้สินฟ้อน
เอาเกือบกูหรือเกือบมึงน่ะ
เกือบกู
โอ้
สภาตำบล
เออกะว่าสั้นแน่ มึงอย่าว่าไปสภารัฐบาลเด้อ
เนี่ย อีปอบนี่ก็ได้
จะเป็นแลนหันเนาะ
แม่แชมตัวลูกแชม
แช่มตี
ก๋วยเตี๋ยวแชม
บ่แม่นแชมหยังเด้
แช่มแล่เราเรียนไพ่ตำรวจไล่ดู นี่แม่กระดาษ
บ่ค่อยได้แล่นดอกแม่ทำทาหลับ
ตี
อืม
มาได้มวนบ่จ้ะ
มวนมวน
จ้างบ่แม่
เอาผู้ได้แม่ดอน แม่ดอนบ้านขามเรียงเพิ่นเสียบุญกฐินหาผู้เฒ่าปีนาเพิ่นว่าสิเอาตัวพะนะ
ฮะ แม่ดอนเนี่ย
เออเงินเพิ่นหลายคือหยังนี่เพิ่น
เงินหลายอีก
เพิ่นได้เข่าสองร้อยปุ๋ยพุ่นปีนี้
เขาก็ได้หลาย แม่ดอน สิเฝ้าไปหยังเด้อนี่
แม่หยังน้อย
จะมันเฝ้าออกมานี่แน่
ไปหยังน้อย
มาลำมวนบ่จ้ะ
ม่วนลูก
จ้างบ่แม่
บ่
คือบ่จ้าง
เอากูบ่จ้างมันไปหยังมันสิของกูแม่จ้างบ่จ้างก็ยังกูจะ
มาตัว จ้างบ่
ลาแม่ขออย่างหนึ่งได้บ่
ขอหยัง
งานสองร้อยงานมึงจะยิ่งไกลหูกูหลาย
มันไปหยัง
เจ้าเบิดปีกูสิบ่หนวกตีบักฮา
หนวกละมันดีคนเอิ่นจังมันได้ยิน
กูน่ะอันแม่สิจ้างอยู่แต่ว่าเงินบ่
จ้างเอามาเงินมาจำนั่น
พุ่นอยู่น้ำอีสุดเลยเลยอ่ะพุ่นน่ะโอ้
ไป
ชุดบานเย็นพุ่นน่ะ
ไป
นั่นนะอีเสียบานเย็นนั่นน่ะ เออ
อีเสียบานเย็น อีหลักแกนมึง
นั่งอยู่ใส่ละอีเสียบานยิน
ไป มึงนั่นแหม
ไม่หยัง
เอามาเงินมาจำมาล่ำนั่น
เงินมาจับหยังมาอยู่น้ำกู
อีนั่นว่าอยู่นะมึง
อีดอนว่า
แม่น
อีห่ามึงเอ้ยอ้างแต่ว่าได้ข่าวสองร้อยปุ๋ยทีมขี่เสกูบื้อปะเนือง เลิกคบกับมันตนีต่อไป
เอามาอย่าเล่าควบนั่นควบนี่
แม่ไปเหมารถแล้ว
เหมารถไปหยังอีก
ไปบ้านกกอก
ไปหยังบ้านกกอก
ไปยามลุงพล
พี่นางมึงเชิญบอกลุงพลนั่น
กับพ่อแม่นพี่น้องล่ะ
ไปหยังสัน
ไปเบิ่งกับหูกับตาซื้อๆเขามาดังคักแท้ปีนี้ ตกมาปีนี้หมูเขาอีเต็นบ่ได้เฮียนฮอดหน้าแม่
มันเสียเวลาได้ไปโต๊ะกามันไปเดินแบบจุผุด
อุ้ยบ่ได้ไปแล้ว
ไปหยัง
พิดกันกับไม่ไงหัวโลนๆหั่นดิ
หมอปลาติ
บ่
ไผวะ
หมอป่าแล้วบ่ได้มายุ่งแล้วข้าไปทุบทาส ไม่ไงหัวโลนๆหั่นแม่ไม่ไงกระเทยหัวโลนๆใส่ตุ้มหูใหญ่ๆแต่งตัวคือผีหลอกหั่นแม่
พิษกันแล้ว
ผิดกันแล้ว
พิษกันย้อนหยังวะ
อ้าวพ่อใหญ่ลุงพ้นยกเลิกเดินแบบพันดี
โอ้เท่าเก็บขาบ่
บ่แล้ว
คือกระดันขาใครบ่
บ่แม่น
ไปหยังใส่ลงหำ
ใส่ลงหำ <laughs> กาว่าเหมารถไปแล้วสิไปเอาหน่อไม้อยู่ทั้งผู้เหล็กไฟมาเผา
อืม
แล้วก็สิเลยขึ้นไปทางเชียงราย
ไปหยังอีกไกลแท้
นั่ไปยิกหีมันเอาโควิดมาไทยหันดิ
แต่เราหลายความมึงน่ะเอาเงินมาอีปอบ
ไอ้แม่นนิสัยบอดีสีซื่อๆบ่ปากดอกเฮาฮอดโลกฮอดไพ่เขามาอีหานก็ได้
เรื่องของเขามึงนั่นเอาเงินมา
เงินหยัง
เงินมาจากมาลำ
กูบ่ให้
บ่ให้มึงตาย มึงโซโลหาพ่อมึงหยัง
ว่ากูล้น
ที่แตกเข้าไปเพียงมุกสลดน่ะ
ไปบอกไม่ไงแขไขเห็นเป็นหยังแต่มาคงเทศแต่ผงสู้โลนลง
ใส่หลายแสบหลายสหอดย่ำมาเขา
กินหลายจนว่าหนากูเลเอาลง
พระเจ้าเริ่มใส่หอดย่ำมาเขาไปได้สุดรถ มึงว่ามึงคือนางเอกนั่งกินสันบ่
เอามันว่าเป็นแต่อยากหัวตีโซโล่วะ
บ้า
อ๋อท่านลินจักเทียอยู่
เย้ใน ยูทูบ สามสี่ปีแล้วกูเห็นนั่น
มา
ไปหยัง
กูสิพาไปท่าขี้เล็ก
ไปหยังท้าขี้เหล็ก
มุดไปสีคืออีนั่นฮะเดประกอบ